สวัสดีครับหลังจากที่วิดีโอที่แล้วนะครับผมทำวิดีโอนะครับแล้วก็ทำบทความนะแนะนำในส่วนของตัวนี้นะครับประกันรถยนต์2บวกผ่อนเงินสดนะราคา590บาทนะครับผ่อน10เดือนนะมีของที่ไหนบ้างสามารถคลิกเข้าไปดูกันได้เลยนะครับตรงนี้นะมีรายละเอียดไว้ให้ด้วยแล้วนะครับแล้วก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะโอเควิดีโอนี้นะครับจะมาทำเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวประกันรถยนต์2บวกเหมือนกันนะครับแต่ว่าความคุ้มครองเนี่ยจะสูงขึ้นไปกว่าเดิมหรือว่ามีความคุ้มครองพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ มีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่นะครับราคาประมาณ 7,300 บาทนะครับหรือว่าเดือนละ730นะครับผ่อน 0% ได้10เดือนนะอ่ะมาดูกันเลยผมเลือกมาให้นะครับตอนนี้เนี่ยที่เลือกมาให้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ที่นะครับ4ที่ที่ขายดีๆนะครับแล้วก็เป็นที่หลักๆที่ส่วนใหญ่ผมก็แนะนำให้กับลูกค้าไปนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาดูเลยวันนี้มีไฮไลท์ด้วยนะก็คือจะเป็นของกรุงเทพประกันภัยนะครับ ดีกว่ายังไงนะครับราคาดีกว่าหรือว่าความคุ้มครองดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้เป็นประกันรถยนต์2บวกนะครับเนี่ย2บวกหมดเหมือนกันทุกอันเลยนะครับมีอยู่4ที่นะ มีของอินทระนะครับไทยเศรษฐกิจกรุงเทพประกันภัยแล้วก็กรุงไทยพาณิชย์นะครับแบบนี้นะ ราคาเนี่ยก็จะอยู่ตามนี้เลยนะครับถ้าสมมุติว่าอันนี้ผมคิดจากในส่วนของตัวรถกระบะนะครับ Toyota Vigo นะครับปี 2012 เป็น2ประตูนะตรงนี้คิดให้ดูของรถกระบะเลยนะครับก็ปกติแล้วเนี่ยถ้า2บวกของรถกระบะมันจะแพงกว่านะครับแต่ว่าของกรุงเทพเนี่ยก็จะราคาเท่ากันนะไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะก็จะแนะนำให้ลูกค้าแผนนี้นะครับเพราะว่าความคุ้มครองเขามากกว่านิดนึง <laughs> โอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวพรบนะครับถ้ารวมพรบก็จะดูจากราคาตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่บอกว่าไม่อยากจ่ายงวดเดียวนะตรงนี้สามารถผ่อนเงินสดได้นะครับงวดผ่อนเงินสดก็ดูตรงนี้ได้เลยนะ3งวด4งวด5งวด6งวด8งวดแล้วก็10งวดนะครับ ไม่มีดอกเบี้ยนะครับก็สามารถเอามาหาร10ได้เลยนะสำหรับ10งวดนะตรงนี้ก็คิดกันง่ายๆก็คือ730บาทนะ10เดือนนะครับนี่720นี่680นะครับราคาก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าทางนี้เนี่ยปกติที่ถามนะครับหรือว่าลูกค้าถามมาว่าทำที่ไหนดีเลือกให้หน่อยนะครับก็จะเลือกเป็นของกรุงเทพประกันภัยนะครับ ไม่ได้แพงสุด แพงกว่านี้ก็มีนะครับแล้วก็ไม่ได้ถูกสุดนะครับแต่ว่าความคุ้มครองดีนะก็เลยอยากจะแนะนำกันอ่ะมาดูกันตรงนี้นะครับเขาบอกว่ารถยนต์บรรทุกไม่เกิน3ตันนะครับแล้วก็ทะเบียนกรุงเทพปทุมธานีนะครับของแต่ละที่เขาจะเขียนมาให้นะครับแต่ว่า อันนึงที่อยากให้ดูเลยนะครับของกรุงเทพประกันภัยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมีลูกค้าทำนะครับแต่ว่าเกิดเหตุก็คือว่ารถคว่ำนะครับมันเคลมไม่ได้นะครับหรือว่ากระจกหน้าแตกเนี่ยเคลมไม่ได้ถ้าเป็น2บวกนะแต่ว่าตรงนี้นะครับจะเป็นของกรุงเทพเนี่ยจะคุ้มครองน้ำท่วมนะรถยนต์พลิกคว่ำนะครับตกข้างทางนะครับความเสียหายต่อกระจกบังลมรถยนต์นอกเหนือจากการชนนะครับเช่นขับไปหินกระเด็นใส่กระจกแตกเคลมได้นะครับตรงนี้เคลมได้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นชั้น2บวกเหมือนกันเลยนะครับซ่อมอู่นะ ในส่วนของตัวความคุ้มครองนะครับทุนประกันก็คือซ่อมรถเรานะซ่อมรถเราอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับในวงเงิน 100,000 บาทนะครับนี่นะครับ 100,000 บาทนะของกรุงเทพเนี่ยจะมีน้ำท่วมให้ด้วยนะครับตรงนี้ก็คือ ใครที่ กลัวว่าจะไม่คุ้มครองน้ำท่วมอันนี้คือน้องๆชั้น1แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็น2บวกเนี่ยอย่างเดียวเลยคือขอให้เป็นรถชนรถนะเป็นรถชนรถนะครับแล้วก็สามารถแจ้งคู่กรณีได้นะครับเช่นชนตู้มอยู่ตรงนั้นแล้วก็เรียกประกันได้เลยนะครับ ก็จะคุ้มครองอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นความบุคคลคุ้มครองบุคคลภายนอกนะครับ ที่อื่นก็จะอยู่ที่ประมาณ 500,000 นะครับแต่ว่าของกรุงเทพจะอยู่ที่1ล้านนะความคุ้มครองก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ความเสียหายต่อครั้งนะครับ10ล้านเท่ากันหมดนะครับแล้วก็ความเสียหายต่อทรัพย์สินก็คือเราไปซ่อมรถชาวบ้านเขาอยู่ที่1ล้านบาทนะซ่อมรถชาวบ้านอยู่ที่1ล้านซ่อมรถเราอยู่ที่100,000นะครับนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะครับตรงนี้ก็มาดูได้นะครับความคุ้มครองก็เยอะกว่านะครับเยอะกว่านะ นี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นประกันตัวผู้ขับขี่เนี่ยของที่อื่นเขาก็จะมีราคามีความคุ้มครองที่เยอะกว่านะครับอันนี้ก็เลือกได้นะแต่ว่าคือถ้าผมมองแล้วนะครับถ้าตามที่ผมแนะนำนะแต่ว่าอาจจะเชื่อหรือไม่ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะผมมองว่าอันเนี้ยคุ้มครองเยอะนะครับคุ้มครองน้ำท่วมรถพลิกคว่ำนะครับตกข้างทางนะความเสียหายต่อกระจกหน้าตรงนี้นะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะครับต่อราคาที่อยู่ที่730บาทนะครับ10เดือนนะเนี่ยอันนี้นะครับก็คือถ้าใครสนใจทำเนี่ยแนะนำให้ใช้สำเนาทะเบียนรถนะครับเช็คได้เลยนะส่งมาให้ทาง ไลน์ แอดก็ได้นะหรือว่าทักมาทางใต้ข้อความก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งเป็นข้อมูลไปให้นะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้คิดว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้ามาทักทายกันหรือว่าเข้ามาหาแบบประกันถูกใจได้ที่ 724team.com นะครับ แล้วก็ไม่รู้จะติดต่อเรายังไงนะครับกดติดต่อเราตรงนี้ก็ได้นะครับได้หลายช่องทางเลยนะนอกจากนี้ก็จะมีประกัน2บวกรายเดือนนะครับนี่2บวกรายเดือน618บาทก็มีนะครับประกันอัคคีภัยบ้านประกันน้ำท่วมพรบออนไลน์ ไม่อยากส่งข้อมูลให้ตัวแทนคีย์เองได้เลยนะจ๊ะ <laughs> ซื้อออนไลน์ได้แบบนี้นะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดินทางปลอดภัยแล้วก็ถ้ามีคำถามหรือว่าคิดถึงประกันนะครับก็คิดถึง 724team.com นะถึงแม้จะเป็น ไลน์ แอดแต่ว่าผมตอบคนเดียวนะครับ <laughs> แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ